สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา วันนี้นางเอจะพามากินตำตีนไก่นะคะ ตำมาม่าตีนไก่เนาะ บ่มีข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ปุ้นเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ใส่พริกเผาด้วยแซ่บ เพีย มา โอ้ย เพิ่งจะได้กินข้าว ชะอมสตอมีนะ แต่ทีนี้จะไปตรวจ จะไปแหย่จมูกไง พรุ่งนี้มีเรียนแล้วนะคะ มื้ออื่นมีเรียนแล้วพี่น้อง โอ้ เรียนวันแรก อิหยัง เริ่ม A1 ใหม่ จริงๆ วินนี่จะต่อ A1.2 แล้วทีนี้มันหยุดไปนาน ไอ้คอร์ส A1.2 มันเปิดเดือนหน้า ก็เลยสิเริ่มใหม่เลยเป็น A1 พรุ่งนี้ หนูครับ แซ่บ โอ้ย เบิดเมืองพี่น้อง พริกเผาแซ่บครับ ที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ วินนี่เอามาตำใส่ตีนไก่เนี่ย เว้ย บ่ได้เซ็ตกล้องมื้อนี้ เอามือถืออัด หิวหลาย ลูกจะใช้กล้องอัดซะหน่อย ฉากหลังรก รกมาก กำลังเขามาส่งโคมไฟอ่ะ แล้วเอาไปถิ่มอยู่ <laughs> หูไปเรียน 9 โมงเช้า ต้องไปส่งลูก 8 โมง เรียนถึงไม่แน่ใจว่าบ่ายโมงครึ่งหรือถึงบ่าย 2 ก็ต้องนั่งรถไฟมารับลูก ลูกเลิกเรียนบ่าย 3 มัน <laughs> คือสิบ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตำพริกแห้ง เผ็ดเนาะ มันนี่ขึ้น ผักชีลาว ป๊าด สิบ่แสบท้องซะบ่เนาะ เมนมาพอดีพี่น้อง อื้อหือ คือไม่หยุดปากเลย เป็นคนชอบกินกิน อยากกินหยังก็กินพี่น้อง ออกกำลังกายเอา มันก็ลดอยู่น้ำหนักนะ มันก็บ่อ้วนนะแม่ ก็ไม่ถึงกับจ่อย แล้วก็ไม่อ้วนน่ะ มันคงที่นะแม่จ้ะ เพราะว่าเรากินเก่งเนาะ พอกินเก่งเราก็แบบออกกำลังกายน้ำหนักมันก็ไม่ได้แบบจะขึ้นมาก นี่มันขึ้นมา2 กิโลเนี่ย บวมน้ำ 2-3 วันก่อนไปวิ่ง10 กิโล เบิร์น500แคลกลับมากินใหม่ เป็นคนเอวเล็กโชคดีหน่อย กรรมพันธุ์เอวน้อยค่ะพี่น้อง แต่ขาใหญ่ ให้น้ำหนักขึ้นอะไรก็ตามแต่ มันบ่ค่อยลงพุง มันจะไปลงขาอยู่นี่นะ ยิ่งเวลาลดความอ้วนออกกำลังกายนะ เอวนี่สิไปก่อนเลย กิ่ว แต่ขายังเท่าเดิม <laughs> น้อยแต่เอวยังวะ กรรมพันธุ์เอวขอด เอวน้อย มันไปลงขาหมด ใส่ล่ะ แซ่บครับ สิวหลายอย่างนะ ช่วงประจำเดือนมานี่ โอ้ย หน้าเบิ่งบ่ได้เลย แซ่บค่ะ ตำใส่น้ำปู พริกเผาอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะใช้กล้องนะคะ ใช้สลับ เปลี่ยนกันไป ใส่มือถือแน่ ใส่กล้องแน่ ตั้งกล้องแนวตั้งแน่ แนวนอนแน่ ถ้าวันไหนแบบว่า รีบๆหน่อยก็สินี่แหละ จะตั้งแนวตั้งค่ะ กิน โอเค อุ้ยวันนั้นไปกินหมูกระทะเนาะกินหลายบ่ห่างจากเตาเลยพี่นี่นะ พักยก ไปยังไปตี นี่ ไปจัดการกับอันนี้มา หาดน้ำค้างเลย กำลังกินอยู่กับมีคนมากดกริ่ง เขาจะเอาชะอมสตอมากินกับ ไปทำธุระเนาะ มันก็ย่านมันเหม็น มันกลิ่นแรงนะ แก้เผ็ด สู เนอะ มื้ออื่นเรียนมื้อวันแรก ค่ะพี่น้อง นั่งรถจากบ้าน นั่งรถไฟไป 45 นาทีนะคะ ไปกลับ ไปกลับก็เกือบ 2 ชั่วโมงเลยเว้ย โอ้ย เพราะโรงเรียนเก่าวินนี่มันเปิดแต่ออนไลน์คอร์สไง วินนี่บอกสามีวินนี่ไม่ชอบเรียนออนไลน์คอร์ส ชอบเรียนในห้องเรียน ก็เลยไปได้โรงเรียนใหม่ เริ่มต้นใหม่ ยังไม่สาย นับหนึ่งใหม่ <laughs> ช่วงหนึ่งที่โรงเรียนปิดไปเปิดแต่ออนไลน์คอร์สเพราะว่าช่วงโควิดเนาะ แต่ตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติไง บางโรงเรียนเขาก็จะเปิดสอนในคลาสใช่ไหม เรียนในห้อง บ่ต้องเรียนออนไลน์นะแหม เลยบอกผัวว่าถ้าเธอจะอยากให้ฉันเรียนนะ เธอก็ไปสมัครโรงเรียนนั่นที่เขาเปิดให้เรียนในห้องเด้อ ฉันไม่เรียนออนไลน์นะ ฉันเรียนออนไลน์บ่มัก แล้วก็สัญญาณบ่ดี แล้วก็นู่นนี่นั่น โอ๊ย มันเฮ็ดให้เจ้าของขี้คร้านเรียนออนไลน์อะ บ่ค่อยมีสมาธิในการฟังครูดอก เพราะว่าเรียนอยู่บ้านมันเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป บางทีก็หลุดโฟกัส ไปเรียนในห้องน่ะดีแล้ว มีอะไรไม่เข้าใจก็ได้ถามพวกครู ถามพวกเพื่อนๆ เนาะ แบบเรียวๆ อะ เจอกันหน้าตัวต่อตัวจ้ะ โอ้ย อิ่ม โดนละคลิปก็ได้ ยังปิดกล้องก็จะเล็มอยู่ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นางเอกจะเล็มนะคะ จุ๊บ